หัวกระไดไปฟ้อนงามบอจะได้ที่หนึ่งบอตำบลเฮาอันเฮ็ดเรียกมักมาแล้วสมามีมีซีซ่อนแท้มันพากันไปใส่เบิด อันผู้บ่าวขี่ไก่ขามันเป็นจังไหนน้องเฮาก็จังแต่งตัวจบเจืออยู่มันก็บ่มาเรียนสาวสันเด้ละโอ้ยบ่เป็นสาวคำแพงเขาพากันเนี่ยเบิดละติหือ
เอาอันเนี้ยเขาก็สิบอกกูเข้าคนตัวเนาะ
เห็นแตะตนไว้ไว้เห็นแตะตนผู้ดังตั้งไปละว่าหัน
โอ้ยจะน้อยมันก็มาหรอก
อาเมื่อยร้องเพลงออกมาว่ามันสิล่ำยังไงจังร้องเพลงแล้วรวยเข้าไปอาดหลาดละมาพี่ไม่เย่ถามแน่
มันลืมยังไง ลืมมีอย่างทั้งห้องน้ำมาสันมา
ปวดเยี่ยวสิอีนางคำแพงเมียไปพากันเฮ็ดร้านหอยด่าแล้วกูสุพากันเมียเลยตี
อาบน้ำจะได้ใหญ่เฮ็ดแล้วก็เลยเฝ้าพากันแลนเมีย
อย่าเฝ้าอาบหมูใหญ่กับว่าท่านอาบ
อย่าเฝ้าอย่าฟังหลาย
หมูใหญ่บ่ท่านอาบแต่สงกรารพุ่น
ที่เป็นมูยาคู่เพิ่นคะแนนสะก่อน
อุ้ยล่ะมาพี่ไม่ถามเนี่ยอุ้ยกูก็แต่งโตวจบเจียแต่มือนี่
วันนี้อีละสีผู้งามเนาะ
อืมใส่อีนางคำแพงอยู่ใส่
เพียงแนวิทยาแน่
พี่แพงค่าแต่งตัวอยู่
ว่า
ไอล่ะ
ใหญ่มีข่าวดีมาบอก
พ่อผู้ชายบ่เอื้อย
ตอน บอใหญ่ที่หาหลานไผ่ไปเฮ็ดให้ใส่หน้า หน้าใหญ่ร้อยห้าสิบไร เดี๋ยวนี้มีแต่ใหญ่ไถกูไถหน้าร้อยห้าสิบไรคนเดียวมึงคิดเบิ่งโลด
สมัยนี้บ่เฮ็ดจังได
หาหลานไผ่หน้าเด้อจ้า
ฮะ
บ่เฮ็ดหน้า
เอาพ่อเฮ็ดหน้าสู้กิน
เขากินขี่กันแล้วกันล่ะ
นี่ ใหญ่ไถผู้เดียวร้อยห้าสิบไร่เลยบ่ค่ะ
เอาบอกไปทั่วที่
เออ
ใหญ่เอาหยังไถอะ
แล้วก็ตูนี่แล้วไถแม่ป้าหอยแบกแม่ป้าหอยขึ้นขึ้นไถกูเป็นผู้ยางน้ำคน
แต่พ่อเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งใหญ่เบิดน้อใหญ่เนาะ
ห่วย
แสดงว่าบ่เป็นคนได้นี่กันไทยหน้าใด
อิหยัง
คือว่ากูเป็นกระต่ายตี
นี่เด้ใหญ่แล้วมาน้องสาวหล่าเขา
เฉพาะสันใหญ่เนาะ เฉพาะ
ป้า
มาแล้ว
สันใหญ่
ดกูได้คุ้ยตัวไม่ละบาทนี่ อุ๊ยเจ้าสมัยเอกคักแต่ใหญ่กว่ามันรถบังไฟ มันพ้นงามบ่โลด เออมาจากไหนข้ามแพง
ไอเอ็น
เออ
เจ้าเฮ็ดอีหยังอยู่
เอาเย่กับมาลัดทางหมดตัวนี่แหละเนาะย่านเมียก่อน
เอาเมื่อจังไหนว่าจะสิมาหอดแม่เฮา
เขาก็มาหอดสีเมื่อไปใส่อีก
ไป แม่นเฮาก็
ยังว่านี่เร็ว
เฮาก็ไปขอพรพระปูผู้ปอปูยานั่นสันเจ้าบ่ได้ผัวน้ำบ้านน้ำเมืองเขาเด้
เออ หันละหันละขอพรแล้วเฮาหาแนวเรียนให้มันมวนมันยิ่งเฮาจังเมียเนาะ
แม่นอันที่ป้าหอยอันนี้บ่ไปน้ำหมูติ
อันนี้ให้ป้าเป็นอย่างนี้ยังก็ได้ไปก็ไปได้อยุหันลา
เอา
กูว่าแต่ดิ่งคือหมูคนไหนกูเลยกลัวหลายเนี่ย
เป็นเป็นสาวไงเนาะ
ใส่ละน้องเฮาบ่ได้มันก็ไปเข้าห้องน้ำโดนแท้
อืมเอาบุญจักก่อนหนึ่งเนาะเอ้ยเนาะ